สิทธิ์ขั้นสูงเดือนหน้านี่คือแบบเฮ้อผมโคตรจะเซ็งเลย โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่ประจำที่ช่อง Mark AP และก็ใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมท่านผู้ชมก็ในวันนี้เนี่ยมีคนขอผมมาเยอะมากๆเลยเนาะตั้งนานแล้วเกี่ยวกับตัวสิทธิ์ขั้นสูงหน้านะครับแต่ผมบอกเลยว่าผมเนี่ยไม่ค่อยอยากจะรีวิวสิทธิ์ขั้นสูงนี้สักเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ทำซะหน่อยแล้วกันทำให้มันครบทุกๆซีซั่นไปนะเพราะอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม เพราะว่ามันแบบไม่ค่อยถูกใจผมอ่ะนะแต่ผมไม่รู้ว่าจะถูกใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะก็เดี๋ยวมาคอยดูกันไปในคลิปนี้กันแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็จะมีของที่แปลกๆที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch หน้าด้วยนะครับผมว่ามีอะไรที่มันแบบแปลกๆมากนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะแปลกแล้วก็ฮามากๆด้วยนะฮะโอเคท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ตัวเสียงสูงกันก่อนเลยดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีรูปหลุดของตัวเต็มที่เป็นแบนเนอร์โปรโมทออกมาก็คือรูปนี้เลยนะฮะ นี่เลยนะครับผมเป็นซอสนะครับผมซอสโซเรียลิตี้นั่นเองก็ลักษณะคล้ายๆกับเป็นธีมแบบการแสดงงิ้วแบบหุ่นยนต์นะเข้าใจปะ <laughs> เนี่ยครับผมชุดก็เป็นตามนี้เลยนะฮะอันนี้ก็เป็นแบนเนอร์โปรโมทเวลากดเข้าซื้อของจองล่วงหน้าอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมแล้วก็ถัดไปเนี่ยผมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับผมเป็นแบนเนอร์ที่อยู่เขาเรียกว่าอยู่ข้างๆเวลาแบบเรากดเข้า File Pass ไปอะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวลองทำให้ดูดีกว่าว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับผมกดเข้า File Pass ไป อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นรูปแบบเดียวกันเลยเพียงแค่จัดวางใหม่เฉยๆนั่นเองเนาะแล้วก็ของจองล่วงหน้านะครับก็มีการหลุดออกมาแล้วว่าจะเป็นอะไรนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นตัวนี้เลยเน skin มอเตอร์ไซค์นะครับผมถามว่ามันเท่ไหม มันก็ 1,000 เพชรนะครับผมจริงๆมันควรจะมีเอฟเฟกต์หรือว่าตัวนี้ยังไม่เสร็จยังไม่มีเอฟเฟกต์อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้แหละนะฮะ <laughs> แต่ลายมันก็สวยดีนะครับผมลายมันออกแนวแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะครับผมเห็นไหมตุ๊กตาตรงกลางมันก็ดู กวนๆดีนะครับผมสีก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนของของจองล่วงหน้าสินค้าสูงของเดือนอะไรวะเดี๋ยวนะเดือนมิถุนายนนั่นเองนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูตัวเต็มกันเลยดีกว่าบอกเลยว่ามีเซอร์ไพรส์ไม่เหมือนช่องอื่นแน่นอนนะครับผมทำไมก็เดี๋ยวไปฟังกันนะครับ ของรางวัลนะครับผมชิ้นแรกก็เป็นตัวนี้เลยเป็น0ขั้นนะครับก็เป็นสกินโรบิกฟู้ด5ขั้นก็เป็นลายโปรไฟล์นะครับผมซึ่งเป็นลายที่อยู่ในตัวรถมอเตอร์ไซค์เลยนั่นเองนะครับตัวนี้ก็เป็น10ขั้นเป็นสกิน splash นั่นเองนะครับผมเป็นสกิน splash ย้อมสีไม่มีค่าสถานะมีชื่อว่า Neon Opera นั่นเองครับผมตัวนี้ก็เป็นเสื้อ biker สาวย้อมสีเช่นเคยนะครับผมด้านหลังก็เป็นเหมือนลายงิ้วอยู่เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นแบนเนอร์นะครับผมลายเหมือนกับลายเขาเรียกว่าหางนกยูงอ่ะที่อยู่ข้างหลังของหมวกงิ้วอ่ะนะครับแล้วตัวนี้ก็เป็นเสื้อนะครับผมเสื้อย้อมสีเลยก็เป็นลายเหมือนกับตัวผู้หญิงเมื่อกี้แหละเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับผมโปรไฟล์แบบหน้างิ้วเนาะแล้วก็50ขั้นสายเติมนะครับผมตามสเต็ปเลยก็คือจะเป็นชุดของผู้หญิงนั่นเอง ชุดนี้แยกทั้งหมด น่าจะเป็น 5 ชิ้นนะครับผมไม่มีหน้ากากนะครับผมจะมีเป็นลายหน้าเข้ามาแทนนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นทรงผมนะครับลายหน้ารองเท้านะครับกางเกงไอ้กางเกงผมว่าใส่แยกน่าจะได้อยู่เป็นกางเกงหนังรัดรูปนะครับผมมันก็เหมือนกางเกงเริ่มต้นนะฮะตัวเสื้อก็เป็นตามนี้เลยนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรมากนะแล้วก็ตัว skin ปืนนะครับก็เป็น skin Kingfisher ตัวนี้ Neon Opera นะครับผมเป็น skin ที่ถืออยู่ในแบนเนอร์โปรโมทเลยนั่นเองตัวนี้เป็นเสื้อยืดย้อมสีนะครับผม100ขั้นสายฟรีนะครับก็เป็นลายเสื้อแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็สายเติมครับผมจะได้รับเป็นตัว Airboard Neon Opera Skyboard นั่นเองนะครับผมก็ปกติเลยมันก็ไม่ได้ค่อยมีอะไรหวือหวามานะครับผมตัวนี้ก็เป็นเหมือนลายมังกรแบนเนอร์นะครับตัวนี้ก็เป็นกล่องศพใช่ไหมกล่องศพหรือกระเป๋าหวานได้เป็นกล่องศพนะครับผมตัวนี้ก็เป็นโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็โปรไฟล์นั่นเองนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแบนเนอร์อันนี้มันเหมือนอันเก่าหรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะมีเป็นของพวกอื่นๆนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วก็จะมีเป็นกระเป๋าตัวนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นกระเป๋า backpack เลยนะครับผม Skull Opera นั่นเองนะครับผมกระเป๋า2นะครับนี่เวลาใส่นะครับกระเป๋า1เนี่ยเวลาใส่ก็เป็นลายหัวกะโหลกแบบนี้เลยนะครับผม นะแล้วของรางวัลอะไรที่มันหายไปท่านผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวมาพูดถึงกันดีกว่านะครับผมเกริ่นไว้ก่อนเกริ่นไว้ก่อนเผื่ออยากทราบนะครับผมตัวนี้ก็เป็นร่มสายฟรีเลนเองเป็นลายนางงิ้วนะครับหลับตาอยู่เลยแล้วก็225ขั้นนะครับผมสายเติมก็จะได้รับเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นลายแบบว่าเหมือนกับ ชุดงิ้วนะครับผมแล้วก็หมวกเนี่ยเป็นแบบมังกรมังกรหน่อยนั่นเองเนาะตัวนี้ก็เป็นลายหน้านะครับผมตัวนี้ก็เป็นทรงผมนะครับผมรองเท้านะครับรองเท้าติดปีกแล้วก็กางเกงและก็เสื้อนั่นเองนะครับผมไม่ค่อยมีอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมากนะครับสำหรับตัวเสียงสูงตัวนี้ผมเลยแบบค่อนข้างที่จะเฮ้อแล้วก็แบบไม่ค่อยอยากจะรีวิวแต่ก็ใครอยากดูก็เอามาให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันใครชอบแบบเห็นต่างจากผมแล้วชอบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับ และของรางวัลที่หายไปคืออะไรที่ไม่เหมือนกับช่องอื่นก็คือเป็นท่าเต้นนั่นเองซึ่งท่าเต้นเนี่ยมันจะเป็นท่าวอเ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 อนะฮะ <laughs> ซึ่งท่าทางที่ถูกดึงออกมานะครับดึงออกมาจากสินค้าสูงเดือนมีนาคมมิถุนายนเนี่ยก็จะเป็นตัวท่าไหนเอ่ยที่เป็นท่าเต้นสงกรานต์นะครับผมขออนุญาตหาก่อนโอ้ท่าเต้นแม่งก็เยอะจริงๆนะแต่ว่าแบบให้มาแค่8ช่องในประเด็นนะฮะ ท่าทางตัวนี้นะครับผมที่ถูกดึงออกมานะครับผมดึงออกมาจากตัว สินค้าสูงของเดือนหน้านั่นเองนะครับผมและอะไรที่เปลี่ยนไปสำหรับของรางวัลที่ถูกดึงออกมันต้องมีของรางวัลที่มาแทนอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้เลยนะฮะนี่ตัวนี้เป็นลายหน้านะครับผมเป็นของรางวัลที่มาแทนนะครับผมมาแทนนะฮะก็ เป็นตามนี้เลยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าแบบ มันก็ ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่น่าได้ใส่อยู่ดีนะครับผมตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวนะเดี๋ยวขออนุญาตดูก่อนนะครับผมตัวนี้มันเป็นลายหน้าเดียวกับในนี้หรือเปล่านะเดี๋ยวนะ ผมจะดูว่ามันเป็นลายหน้าเดียวที่อยู่กับตัวเสื้อหรือเปล่าไงตัวชุดอะหรือเปล่าไงท่านผู้ชมขออนุญาตดูก่อนนะครับ น่าจะเป็นอันที่มันแบบคล้ายๆกันหรือเปล่าตัวนี้มันเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นแบบว่า เอ้ยมันเหมือนกันเลยนี่หว่าอาจจะถูกดึงออกแล้วเอามาไว้ในของรางวัลนี้ก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าซีซั่นก่อนเนี่ยที่ถูกดึงท่าเสือออกมาเนี่ยก็เป็นตัวลายหน้าเช่นเดียวกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเป็นของรางวัลที่ถูกดึงออกนะครับผมแล้วก็ซีซั่นหน้าเนี่ยคิดว่าน่าจะไม่มีท่าเต้น นะครับผมแล้วก็ถัดไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูของที่แปลกๆในซีซั่นหน้ากันดีกว่านะครับผมในหลังการอัปเดตว่าจะมีอะไรที่มันแบบเข้ามาใน patch หน้านั่นเองนะครับผมแบบแปลกๆเลยนั่นเองอย่างแรกเลยท่านผู้ชมก็จะเป็นตัวนี้เลยนะฮะเน่เป็นไงคือแบบ ขี่เมฆอ่ะถ้าเปิดตัวขี่เมฆอ่ะอย่างกับซุนหงอคงเนี่ย นอนแบบนอนอยู่บนเมฆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นท่าเปิดตัวนั่นเองนะครับผมพร้อมมาพร้อมกับตัวสกายวิงตัวนี้เลยเนี่ยโอ้โหเป็นไงนุ่มนิ่มหรือเปล่า <laughs> นุ่มนิ่มหรือปะมันดูแบบนุ่มนิ่มน่านอนนะใช่ไหมโอ้เป็นการขี่เมฆแล้วนะครับผมตอนนี้ Free Fire เรามาถึงจุดที่แบบขี่เมฆแบบสู้กันแล้วขี่เมฆลงมาจากเครื่องบินแล้วเนี่ยโหคือแบบ ถามว่ามันดีไหมมันก็แปลกใหม่ดีแล้วมันก็น่าใช้อะผมว่าตัวนี้มันแปลกแล้วมันก็น่าใช้เพราะว่ามันน่ารักดีด้วยนะฮะเมฆตัวนี้มันดูแบบมันดูนุ่มนิ่มอะเขาทำออกมาแบบมันดูนุ่มนิ่มดีไม่ดูแข็งจนเกินไปเป็นแบบเมฆกระดาษอะไรประมาณนี้นะครับผมตัวนี้ก็เป็นเมฆเหมือนกับแบบปุยนุ่นเลยนะครับผมดูนิ่มมากๆนะครับผมก็เป็นสกายวิงใหม่ที่จะมาคู่กับถ้าเปิดตัวตัวนี้นั่นเองนะครับผมส่วนถ้าเปิดตัวเนี่ยมันยังแบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็ต้องมารอดูกันอีกทีเนาะแล้วก็ถัดไปครับผมเป็น skin อาวุธที่ผมบอกเลยว่าแบบ มันแบบล้ำยุคล้ำสมัยมากๆเลยนะครับผมก็คือตัวนี้เลยนะโอ้เป็นไงโทมาฮอคนะครับผมเนื้อสเต็กที่เรากินกันชอบกินกันเนี่ย มันมาอยู่ในเกม Free Fire แล้วท่านผู้ชมซึ่งผมยังไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็น skin มีดหัวตัดหรือว่า skin ไม้เบสบอลนะครับผมแต่มันเป็น skin อาวุธอย่างแน่นอนเลยตัวนี้ นะครับผมแล้วก็น่าจะสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยนะคิดว่าหรือเปล่าน่าจะใช่นะฮะตัวนี้โอ้โหแบบ แปลกจัดแปลกจัดตัวนี้แปลกมากนะครับผม <laughs> เรามาถึงจุดที่เอาแบบสเต็กมาไล่ฟันกันแล้วเหรอมาไล่ตีกันแล้วเหรอแบบสเต็กตีแม่งเลยตีแม่งด้วยหมูเลยอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คิดได้ไงวะไอ้เหี้ยขออนุญาตนะครับผมไม่ได้เหยียดคนอิสลามหรืออะไรนะครับผม <laughs> นะครับผมแต่ก็พูดประมาณนี้กันแล้วกันนะครับผมอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นเนื้อสเต็กนะครับผมแล้วก็เอามาตีกันนั่นเองนะครับผมก็ประมาณนี้และกันนะครับในส่วนของตัวของที่แปลกๆจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีของที่แปลกๆอยู่เยอะนะครับใน patch หน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็น skin มีดบินกล้วยนะครับผมเอากล้วยมาปากันแทนมีดอะไรประมาณนี้คือแบบ ล้ำยุคล้ำสมัยมาก patch หน้าผมบอกเลยแต่ผมยังไม่ชัวร์ว่ามันจะมาใน patch หน้าหรือว่า patch ถัดๆไปนั่นเองก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาเอาให้ดูประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมในส่วนของสินค้าสูงนะครับแล้วก็ ของที่ แปลกๆใน patch หน้านั่นเองนะครับแล้วก็ตัวท่าเปิดตัวเนี่ยแล้วก็ค่อยมาดูกันที่หลังแล้วกันว่ามันมีเป็นยังไงบ้างเนี่ยสำหรับตัวท่าขี่เมฆ นะครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ Mark AP ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะไว้เจอคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับผมจุกรู ว้า